นิด
เมื่อยอะเดี๋ยวมาเมื่อยปากเลย
ว่าพี่พุงมาดู เดี๋ยวที่คนแล้วกันอ๋อ
ฮะ
อร่อยมากที่แกกิน
กินเยอะนะ อ้วน
อ้วนแล้วครับพี่คนเราชอบไม่เหมือนกัน
ไปชื่อไหน
อะไรไม่ไปไหน
ยอมผ่านไม่ผ่านกำลังศึกษาหาความรู้อยู่
บอกพี่ร้องไงจะหมด
เรื่องมันจะแตกวะเนี่ย
ท้องไม่ไหวแล้ว กินอะไรยังอ่ะ
มันก็น่าออกไอ้ห่าข้าวกล่องกินหมด
ไอ้ไอ้เอา
พี่บอก
ดูนะ
พี่บอกว่า
ฝั่งนี้พี่นิดฝั่งนี้
ปานีด้วย
อะไรอ่ะ ของสูงคือ
ผมเป็นรอง
เขาบอกพี่ไม่มีไข่ไง
ครับ ร้อนร้อนอยู่ครับ
พี่พี่แต่มาลองวัดดูดิเท่าไหร่
ก็ถ้ามันเสียงคงจะไม่ร้อนนะ
ทุกอย่างเลย
ผมเจอมาเยอะแล้วแบบอย่างเงี้ยแบบจัดจ้านเลยเวลาปฏิบัติแย่
ทำไมเอาต้องพูดความจริงอยู่เรื่อย
สอบสอบตกภาคปฏิบัติตลอด
ทฤษฎีแน่นนะ
ทฤษฎีเป๊ะ
เวลาปฏิบัติไม่ได้คุยกันหรอกมัวแต่ท้องอยู่
ไม่งั้นไม่อยู่อยู่จนสุกร์เหรอสอบตก
ใช่
ไม่งั้นไม่อยู่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ไล่ไปไหนไม่ไปเลย
ไม่รู้เนี่ยตอนที่ตามมา
หลักฐานมันคาอยู่
ทำงาน
แต่
หลังจากอยู่ด้วยกันแล้วอยู่กินกันมา
แต่ไม่มีใครว่างต้องป่าเริงกับป่าโก้เนี่ย
ทำงานอะไร
ไอ้ไอ้ที่ได้เข้า
สองคนออนเฟซอยู่สองคน
ทำงานอะไร
สร้างภาพด้วยเฮีย
พี่เลิง
เล่นเล่นเกมมาโลก
พี่เลิงมาก่อนเป็นแถวเลยนะ แล้วมานึกถึงผมกรนอยู่พี่เลิงสองคนนอนเน่าอยู่กรนโอ้โห
โอ้โหเขาเขาเล่น
ให้ลูกเล่นไปจะได้ไปทำอย่างอื่น
ก็ตามไปเลยแบบ ยันห้าไม่ได้ไม่ได้นอนเลยเช้าง่วงมากเลย
ไปพ่อเขาเล่นเกมหมด
โจทย์ได้ผม
ตรงนี้เอา
เมียเลี้ยงลูกอยู่ในห้อง
ตรงนี้นะตรงนี้
เยอะไปเยอะเหรอ
ตลอด
ผักใช้ไหม
ตลอดเลยนะ
เป็นหัวหน้า
อ๋อผักใช้ไหม
อยากซื้อมาแจกเด็กนะ
สู้หน่อยสู้หน่อย
ก็ต้องเอาเครื่องแบบไปเลย ไปชุดไหนก็ จะมาซอยกันผม ลงไงผมขึ้นยาก
แซ่บ แซ่บเลยพี่ อย่าคิดจะมองฉันอย่างนั้น
เฮ้ยใครไล่พี่นิดไปวะ
หมดสัมปทานนี่หมดสัมปทาน
พี่นิดมีกุ้งตัวนึง ไม่มีปลาไม่มีปลาเนี่ยไปไว
ไม่ได้เสียอะไรอีกแล้ว
ไอ้นั่นไอ้พยาผม เขาเป็น
ก็บอกได้เลยครับเดี๋ยวเราจะให้สปอนเซอร์เรา
เอา